สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้วมาแต่เก็บเห็ดเลยพี่น้อง มาเบิ่งเด้อหมานหมานมื้อนี้ฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ อันนี้เห็ดหน้าแดง มีแต่เห็ดหน้าแดงตัวนี้ค่ะ สิเทถุงเลย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเห็ดหน้าแดงนะคะ เบิ่งเลอะเห็ดเพิ่งเอาดู อันนี้เห็ดหน้าแดง มุ่นเมดอันพาราดลงเขาพี่น้อง ก็เลยมุ่นใส่อันทุงเห็ดไข่แต่ทุงไข่แต่ทุงเห็ดอัน เห็ดอันหน้าแดง ลงไปห้องเจ้าของ เอ้ยไม่งั้นไม่งั้นไอ้ นะคะ อันนี้ มีแต่แบบเห็ดเพิงแบบงามมือนี่ค่ะพี่น้องมือเนาะดูสิเท่เลยอ่ะ หมานพี่น้องมือนี้ก็ได้ นะคะเดี๋ยวสิแยกเป็นกลุ่ม โอ้ยอ่อนซ้อนมันทุ่มโอะพี่น้องเบิ่ง อันนี้ฮะขักแห้ง เดี๋ยวจะเรียงเป็นเป็นชนิดชนิดนะจ๊ะ โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้องเห็ดเพิ่งเนยมาทั้งพี่เห็ดเพิ่งเนยก็ได้หมู่หนึ่งมือนี่ อันนี้ก็ได้หมู่หนึ่งพี่น้องหมู่เนาะ <laughs> ถ้าไปเจอแบบนี้ดำก็อาจากสิคะ โอ้ยขักอ่อนซ่อนพี่น้อง อ่อนซ่อนหลายยังวะ ตุมุติมิ ขักแห้ง โอ้ย โอ้ย
ดูเรื่องของอุบัติเหตุกันค่ะ เมื่อคืนตีสามมีอุบัติเหตุที่ชลบุรี มอเตอร์ไซค์ขี่สวนเลน
เยอะไปอีอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิไปอีอยู่ เอ็ดกินให้ผู้บ่าวแล้วสิไปอีสิไปหาเฮ็ดหน้าแดงอี มาพี่น้องสิเบิ่ง เบิ่งดู อันนี้กะ หมู่หนึ่งดอกคักแต่แท้พี่น้องพู นี่เฮ็ดหน้าแดงอันนี้ฮะ พระละลงเขาแล้ว อันเอาถุงอันนี้ห้องเสียอันนี้เฮ็ดเพิ่งเนย อันนี้เฮ็ดเฮ็ดเพิ่งไอ้ ที่มันกำลังอ้อเฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาฮ้องเฮ็ดเพิ่งขาลายบ่อืมแล้วกันนี่เฮ็ดเพิ่งแดงๆนี่เฮาหมักพี่น้อง นี่ แกงอะแซ่บแซ่บพี่น้องนี่ นี่ มึงดู นะคะ มื้อนี้หาหมานสิแกงหน่อไม้มื้อนี้สิแกงเสื้อหน่อไม้สิแกงอันนี้แหละเสื้อหน่อไม้ เนาะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ